ผมทะเลาะก,กับโกนิวเหรอทำไมโกนิวให้ผมโดนพักงานคลิปนี้มีเหตุผลว่าไม่ได้ทะเลาะก,กันแน่นอนครับผมตอนเด็กพ่อแม่บอกว่าระวังคนแปลกหน้าไว้ให้ดีนะลูกพอโตขึ้นมารู้แล้วว่าคนแปลกหน้านั่นแหละเขาไม่เคยคิดจะทำร้ายเราหรอก มีแต่คนใกล้ตัวหรือม,มิตรเราเท่านั้นที่จะทำ้ายเราก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยครับและหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางด้วยกับ2ช่องทางนี้เลยและเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาคอยนยนะครับถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ก็คือผมลงไปแล้วนะซึ่งผมบอกเลยคลิปนี้ผมถ่ายวันที่15นะครับ15ของเดือนนี้แต่ผมไม่อยากลงคลิปนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ไปผมก็เหมือนกับผมระบายความในใจของผมไปนะครับ ซึ่งเบิ้อๆก็อยากรู้ใช่ไหมว่าทําไมทําไมทาไมทาไมโนนิวให้ผมพักงานทาไมทําไมทําไมพี่ยังอยู่พี่นิวไหมครับทําไมทําไมทําไมมันเป็นคําถามนี้ที่รอยมาในหัวผมเยอะมากไม่อยากพูดนะครับแต่ถ้าเกิดผมมาพูดมันก็คือความจริงทั้งหมดนะครับและผมขอบอกเลยว่าก่อนที่เราจะไปรับชมใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ก็ไม่มีขายแล้วนะครับเพราะว่าโกนิวทำมาแค่300ตัวนะซึ่งคลิปนี้บอกถึงโกนิวด้วย สื้อตัวนี้สวยมากทําเพิ่มเลยครับบอกเลยว่าทําเพิ่มเลยครับมันขายดีมากเละของจริงคือสวยมากนะครับมาคลิปนี้นะเพื่อนๆก็ถามว่าทําไมผมถึงออกเอ้ไม่ใช่ผมถึงโดนพักงานใช่ไหมคือจริงๆออกกับโดนพักงานเนี่ยมันก็คือรรคา่าเท่ากันสําหรับความคิดผมนะครับผมบอกเลยนะว่าผมเป็นเด็กใต้คนหนึ่งที่เดินทางมาทํางานไกล เพื่อนๆก็คิดว่าเราเดินทางมาจากภูเก็ตแล้วมาทํางานกรุงเทพอย่างเนี้ยมันก็คงจะไก่บ้านไก่พ่อไก่แม่ใช่ไหมครับและสิ่งหนึ่งที่ผมมีนะครับก็คือเพื่อนเพราะว่าผมเนี่ยพึ่งเรียนจบใช่ไหมแล้วก็มา,มาทํางานเนี่ยผมมีเพื่อนตลอดและก็เด็กตายเพื่อนๆก็คงจะรู้นะผมไม่ได้พูดว่าเหมารวมนะแต่ผมมั่นใจว่เลยว่าเด็กผู้ชาย7จ็ดสิบ้เิก้าเปอร์เซ็นต์ผมว่ายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนียเป็นเด็กเรียนดีเรียนอะไร แต่ผมมองเลยว่าเด็กใต้ทุกคนจะกินน้ําเกือบทุกคนน้าอะไรผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะน้ํานั่นคืออะไรเพราะว่าเป็นพื่อนที่รู้ก็คงจะรู้ดีนะครับนี่เสื้อสวยไหมครับอผมติดน้ําครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมซึ่งที่ผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นซอยที่แบบว่ามีโรงงานโรงงานนึงคนติดโควิดเยอะมากนะครับแล้วก็ เขาเนี่ยได้แจ้งไทม์ไลน์ไปว่าอยู่ในซอยนี้ซอยที่ผมอยู่นะครับและที่ผมบอกเลยว่ามีคนถามมาว่าที่ผมอยู่ด้วยเนี่ยพวกเขาติดโควิดไหมแล้วก็นี่ก็คือคนหนึ่งนะครับไม่ติดครับตรวจแล้วอ่าเขาไปตรวจแล้วนะครับแต่จริงๆมีอีก3คนเดี๋ยวผมจะขึ้นแค่ว่าเป็นสลิปที่เขาไปตรวจมานะกับชื่อนะครับเพราะว่าบุคคลที่ผมถ่ายคลิปด้วยทั้งหมดเขาไปตรวจมาแล้วเอาย้าว่าที่ผมถ่ายคลิปด้วยทั้งหมดนะครับเขาไปตรวจมาแล้วไม่มีใครติดนะครับแต่ไทม์ไลน์ที่ขึ้น ของที่นี่เป็นคนแรกก็น่าจะเป็นผมเพราะว่าผมติดคนแรกเลยมั้งสำหรับที่นี่นะทำลอยติดขึ้นชื่อผมก่อนเลยหรือไม่ก็ผมติดหนึ่งในห้าที่ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็หลังจากเขาก็ตรวจตรวจตรวจในโรงงานแถวนี้มันก็มีโรงงานโรงงานนึงติดบานเลยครับแต่เขาบอกว่าโรงงานนั้นแนะ่ะผมขอชีช้แจงก่อนโรงงานนั้นผมก็ไม่รู้ว่าโรงงานอะไรแต่ที่ผมได้ข่าวมาจากคนที่เขาพูดกันนะครับว่าเขาก,ากักตัวในโรงงานนั้นเลยนะครับเป็นโรงงานปิด มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ข้างนอกเลยครับมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับเฝ้าอยู่ข้างนอกห้ามไม่ให้ใครออกนะครับอันนี้ผมก็ขอบอกไว้ด้วยและที่ผมติดน้ําผมขาดเพื่อนไม่ได้เพราะว่าผมเนี่ยมาทํางานไกลนะครับถ้าเกิดว่าผมขาดเพื่อนหรือผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมอาจจะช็อกตายได้นะครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียว รู้นะครับว่ามันมันอาจจะมีคนที่บ้านอยู่แต่ถ้าคนคุณอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยคุณอาจจะเงาแล้วก็ช็อกตายได้นะครับอ่าแล้วก็สิ่งที่ผมมาก็พักเพราะว่าผมก็มาที่ซอยนี้แหละแต่ผมบอกเลยว่าซอยนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะห่างไกลจากบ้านคนนิดน,นึ่งคนระับที่ที่ผมอยู่เนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปกันหลังจากที่ผมมานะถ่ายคลิปกันก็ไม่ได้ค่อยได้ออกไปไหนนะครับนอกจากว่ามีแค่ซื้อของอย่างเดียวแล้วก็คนที่บ้านเนี่ยก็น้องวิวก็ท้องนะครับแต่ถ้าเกิด ผมเนี่ยติดแล้วใช่ไหมเออผมก็กลัวว่าจะติดคนที่บ้านอีกแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปกัดตัวมาแล้วเนี่ยเชื้อจะไม่สามารถแพร่ได้อีกนะครับ14วันทีนี้ตอนนี้ของผมมาก็ผ่านมา1เดือนแล้วนะครับซึ่งเวลาผมอยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็จะเทบจะไม่ได้พูดกับใครเลยนะครับเพราะว่าผมก็กลัวว่าเขาจะเาะแวงผมแต่สิ่งที่ผมทําคือผมไม่ได้พูดกับใครแล้วก็นี่เป็นอีกคนนึงครับที่เขาตรวจมาแล้วก็คือคนที่เราถ่ายคลิปด้วยกันนะครับติดไหมติด ก็คือสองคนนี้เขาไปตรวจมาแล้วไม่มีใครติดนะครับผมบอกไ้้ผมแทบจะไม่ได้พูดกับใครนะวันวันหนึ่งอะแต่ว่าเราก็กลัวเขาก็กลัวนะครับเพราะจะค่าเท่ากัน ก็ผมตอบแค่นี้นะครับว่าผมไม่สามารถอยู่บ้านได้ตลอดเพราะว่าผมอาจจะช็อกตายได้นะครับแต่กูนี่ไม่พักงานเขาก็ให้เงินมา3,000นะครับในการกลับบ้านแต่ถ้าเพื่อนๆติดตามสตรอรี่ผมในเฟซหรือว่าใน TikTok อกเนี่ยก็จะรู้ว่าวันที่ผมออกมานั้นอ่ะผมนอนนี่แล้วคืนเช้าวันนั้นมาผมเดทสโมเล่ครับเลงสุดท้ายที่น้องมีน้องกระิหางเพื่อให้รู้ครับ หรือจะเป็นพเพราะเข็มฉีดยาวชิวชิวไปเติมความแข็งแรงให้กับร่างกายกันดีกว่าค่ะไปกันเลยแรงแล้วไหโอ้โหคือไปโรงพยาบาลครับผมโดนค่าใช้จ่ายไปวันนั้นโดนลำไสอักเสียไปนี่ครับคนพาไปครับ โดนไปกี่บาทค<บ>ร,รา่ากันนะวันแรกประมาณสองพันวันแรกประมาณสองพันพันพันเก้านะครับโดนไปพันเก้าซึ่งโค้ดิ้งให้มาสามพันเราเหลืออยู่พันหนึ่งแต่มาผมต้องนอนโรงพยาบาลอีกครับเอ้ยไม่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 ไม,ไม่ต้องนอนวันแรกเราพากลับมาเลยครับแล้วมันก็นอกอีกแล้วมันก็นอกอีกครับรอบสองโดนไปสองพันสี่ก็จะเป็นสี่พันประมาณสี่พันอะ ประมาณ4ี่พันนะครับทั้งหมดมันหทั้งหมดมันห้าพันกว่าบาทแล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยวันที่ห้านะครับมัดจำหนึ่งพันแล้วก็ไปเสียเพิ่มอีก1นึ่งพันห้าสิบประมาณนั้นแหละประมาณ5้าพันกว่าบาทนะครับแล้วก็โดนไปก็หมดแล้วก็เขาก็ทักมาว่าทําไมผมไม่กลับบ้านซึ่งนี่ก็คือเหตุผลของผมนะครับว่าทำไมผมไม่กลับบ้านมาผมนอนโรงพยาบาลผมจะกลับได้ยังไงแต่ผมก็ ผมก็ไม่ได้บอกเขาสักเรื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมดถูกไหมคือถ้าผมบอกเขาไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าผมข้ออ้างแต่ถ้าเพื่อนๆดูในทิกต็อกอะไรทั้งหมดนะครับก็จะเห็นอยู่ว่าผมลงหมาผมเนาะหรือใครที่ดูนะครับก็จะเห็นในทิกตอกอ็อกนะครับประมาณนั้นส่วนมีอะไรอีกเพื่อนๆถามพี่จะได้กลับไปทํางานกับโคนี่ไหม <ST AR C> ก็ผมถามโคนีวแล้วนะครับ โกนิบอกว่ายังไม่ได้คุยกับคนที่บ้านนะครับเพราะว่าคนจ่ายตังค์เนี่ยก็คือโกนิแต่คนตัดสิในใจก็คือคนในบ้านนะครับถึงผมแล้วถ้าผมพูดคลิปนี้ออกไปผมลงคลิปนี้เมื่อไหร่ผมอาจจะไม่ได้ทํางานนะครับแต่ก็ตามนั้นเลยครับที่ผมบอกนะครับมันก็มีรายผลที่ผมพูดไปได้ทั้งหมดแต่ผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนที่ติดเพื่อนแต่สิ่งที่ผมสิ่งที่ผมทําอย่างหนึ่งคือผมไม่ทิ้งงานแน่นอนครับผมผม ผมได้ยินคำพูดคำหนึงนะออกไปข้างนอกอะ่ก็ไม่ได้ไปทำงานหรอกครับเจ็บผมบอกเลยครับก่อนีิขอดผมจะดูไล่ออกผมบอกเพื่อนว่าเออเดี๋ยวกูตัดงานเท่านี้เท่านี้และเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปสัก3ามสคลิปเพื่อนที่ไปลงนะครับเพื่อนีจะไปลงใช่ไหมครับแล้วผมก็ถ่ายไปครับเพื่อนก็ช่วยอย่างนี้ครับผมเต้เพื่อนจำคลิปทออะไรไหมครับ คลิปท่อผมลงจะเป็นเสื้อตัวเดียวกันนะครับคลิปท่อที่เราลงเป็นท่อตัวเดียวกันผมกพราว่าเออผมมาถ่ายคลิปแล้วก็จะได้เป็นโรงงานของผมเพื่อทีท่จะได้อยู่บ้านแล้วก็ตัดคลิปต่อนะครับแต่เพราะผมตัดเสร็จครับช่วงเช้าวันนั้นผมตัดตั้งแต่เที่ยงคืนยันเจ็ดโมงเช้าเขาก็คงคิดว่าผมติดยาใช่ไหมเพราะว่าผมตัดกาลางคืนไม่นอนและสิ่งที่ผมอยากบอกนะครับก็คือผมตัดกาลางคืนเพราะผมไม่อยากพูดกับใคร นะครับเพราะว่าผมรู้ว่าเขากลัวผมก็เลยจัดกลางคืนครับเพื่อยังไม่พูดกับใครเอฉงนั้นว่าทุกคาพูดที่เขาพูดผมแคร์หมดนะครับและผมก็มาวิเคราะห์เลยว,ว่าถ้าเกิดผมพูดพกับคนนี้เดี๋ยวก็จะติดใช่ไหมผมก็เลยเปลี่ยนเวลาทำงานกลางวัน,นครับเป็นกลางคืนเพราะว่าช่วงนั้นโกลนี่มีคลิปจากที่วิ่งทิปมาบ้างนะครับผมก็ตัดให้นะครับ ผมถามว่าผมัดให้ดีตลอดนะครับทุกอย่างแต่ว่ามันอาจจะมีบางข้อนะครับผมอาจจะไม่ได้ใส่ทรัพย์าผมพูดตรงแล้วว่าผมไม่พูดใส่ทรัพย์แต่ผมก็มีเทคนิคของผมที่จะทําให้มันน่าดูนะครับอันนี้ผมตรงตรงแล้วก็ขอพูดเสริมอีกนิดนึงนะครับสตอรี่ช่วงนั้นของผมเนี่ยผมจะลงแต่สาวสาวสาสาวๆาอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งผมไม่ได้ลงงานเลยสตอรี่ช่วงนั้นก็มีผลกับผมนะครับผมเอาความลำบากของผมที่ผมไม่เคยลง แต่ผมให้ดูแต่ความสบายของผมนะครับเออวันนั้นผมตัดไปครับเจ็ดคลิปหคลิปมั้งทั้งหมดผมตัดหกคลิปเป็นช่องโกนิวสามคลิปช่องก็ไม่ใช่ห้าคลิปนะครับตัดตั้งแต่เที่ยงตัดตั้งแต่เที่ยงยังเจ็ดโมงเช้านะครับห้าคลิปก็คือของโกนิวสามคลิปแล้วก็ของผมตัดไปคลิปไม่รู้ว่าสี่หรือประมาณหกคลิปอะผมตัดผมจาไม่ได้นะแต่ผมตัดูของผมไม่คลิปหนึ่ง ผมก็ตัดของโกนิวเนี่ยไว้ลงล่วงหน้าเลยนะครับเพื่อที่จะผมได้มาถ่ายคลิปของผมต่อให้ผมเก็บได้ทั้งสี่คลิปนะครับแบบว่าผมเก็บได้สี่คลิปผมก็ลงวันเว้นวันอย่างนี้นะครับแต่พอทีนี้พอผมตื่นมาสิบโมงครึ่งเชา้ชาเช้านะครับเขาก็บอกว่าตอนเก็บของโอเคผมก็เก็บเลยครับซึ่งหมื่นล้านเหตุผลนะครับผมก็ไม่ได้พูดกับเขาเลยสักอย่างเขาบอกว่าเออเก็บของเขากให้ผมไปพูดระบายนะว่าทําไมทําไมผมถึงเป็นอย่างนี้ ผมก็พูดไปคำเดียวครับผมอยู่บ้านไม่ได้นี่คือเหตุผลที่ผมสรุปทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขากลัวเขากลัวผมแต่ผมไม่ได้อยู่ใกล้ชิดคนในบ้านสักเท่าไหร่นะครับผมขอพูดตรงนี้และที่ผมมาอย่รงนี้ผมขอ,อชี้แจเงเลยในซอยนี้มีคนติดเยอะและผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ผมไม่ต้องขอบคุณบ้านหลังน,นี้นะครับผมถามว่าเขารับผมได้แล้วเขาก็รับไม่ได้แล้วครับเขาก็แยกให้ผมนอน แต่๋ยวจริงๆคือเขาก็ละแวงผมครับเขาก็ไปตรวจหมดพอตรวจหมดปุ๊บไม่มีไข่เป็นอะไรเขาก็โอเคับผมครับคลิปนี้ก็ทางนี้ครับไปว่าเพื่อนๆจะสรุปเนื้อหาได้ไหมแต่ทุกคําพูดที่เขาพูดผมแคร์หมดนะครับผมเลือกเวลาที่จะทํากลางวันเป็นกลางคืนเพื่อที่จะไม่เจอไขรเขามองว่าผมติดยาผมดีผมไม่นอนใช่ครับผมดี เพราะผมไม่อยากเจอพวกคุณคํะคำว่าพวกคุณนี่ก็คือผมไม่อยากเจอเด็กๆนะครับผมอาจจะสรุปได้คาเดียวได้พวกคุณนี่ก็คือเด็กๆผมไม่อยากเจอนะครับซึ่งผมลงคลิปนี้ไปฝากปเป็เบิรนด้วยผมก็ไม่รู้หรอกว่าต่อไปจะเป็นยังไงผมก็ไม่ชัวร์หรอกเพราะถ้าเกิดกว่าคลิปนี้ผมจะลงอนะผมก็คิดหนักแลวนะครับว่าผมจะลงดีไหมเก็บผมหวังว,งว่าผมลงและผมหวังยอดวิวไหมใช่ครับผมหวังผมลงยอดวิว นี่คือความในใจทั้งหมดของผมครับผมผม,ผมีเงินคนขผมที่ผมจะไม่พูดที่ผมจะไม่กลับบ้านและเงินสามพันเพื่อนเคอมเมนต์ในทิกตอกอีกน้อยมากพีก่ทาไมมันเท่านี้มันไม่ใช่น็อตน,น็อตคันกูยังไม่ได้คือมันไม่ใช่นะครับเพืเ่อนๆสามพันเนี่ยคุณสามารถกลับบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ไปใช้ที่บ้านได้อีกประมาณสักสองพันเลยนะครับเต็มมาผมน็อกมาผมมีอาการนะรผมะก็เลยกลับไม่ได้ ข้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะสรุปหรือว่ามีคําถามไหนข้ออะไรที่สงสัยนะครับผมก็อยากตอบให้แต่ที่ผมมาถ่ายคลิปของผมเนี่ยเพราะว่าผมไม่ไลงคลิปช่องของผมแล้วแล้วไม่ไม่ไม่ได้ลงคลิปช่องของผมมาสักพักแล้วก็คลิปหลังๆของผมเลยจะเป็นขโมยขโมยขโมยผมตั้งใจชิปว่าขโมยนะครับมันก็เลยทำให้ผมดูแย่แต่ผมบอกเลยนะครับผมไม่ได้คิดจะขโมยหรอกครับเพราะทุกอย่างมันมีเหตุผลนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับไปแล้วครับเพื่อนๆผมก็ไม,ไม่ไม่มีอะไรจะถามหรอกใครสรุปได้จากคลิปนี้ก็เด็กได้ติดน้าโอเคไหมครับขาดเพื่อนไม่ได้ครับแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าผมตัดเก่งหรือไม่เก่งนะครับขอบคุณครับแต่ผมไม่รู้นะตอนนี้ใครตัดได้ช่องโกลนิวอยู่เพราะประวัติเรื่ตอรี่ก็จะเป็นน้องวิวกับน้องเอมนะครับสาวไปด้วยยังไงผมก็ดูทุกคลิปแหละ เพราะผมอยากรู <medio S 2> no ้ว่าการตัดต hey ่อที่ดีที่สุดคือยังไงนะคะ